ผีเข้า วิญญาณร้ายสิงร่าง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้รายการ zxkhlup Channel จะมาพูดถึงเรื่องราวของคนผีเข้า ว่าทำไม บุคคลเหล่านั้น เขาถึงได้โดนผีเข้ากันได้ และอีกอย่างหนึ่ง ก็คือตัวของผู้ดำเนินรายการเองก็เคยพบเคยเห็น คนที่โดนผีเข้ามาอยู่หลายคนพอสมควร <laughs> เออ และอีกทั้งสมัยนี้นะ ท่านผู้ฟังก็อาจจะเคยเห็นตามข่าว แม่มีเยอะแยะมากมายเลย เอาเป็นว่านับกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียว อันดับแรก จะมาพูดถึงสาเหตุของอาการผีเข้ากันเสียก่อนเออว่าเกิดจากอะไร แล้วจึงค่อยมาหาแนวทางการแก้ไขกันนะครับ ปฐมเหตุ ของผีเข้าก็คือ ความเชื่อครับท่านผู้ฟังเออเพราะว่าสังคมไทยได้ปลูกฝัง ให้เชื่อเรื่องผีสางนางไม้หรือเทวดากันอยู่แล้ว เออท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะคิดโต้แย้งว่า แล้วทำไมจะต้องปลูกฝังเรื่องแบบนี้ด้วยนะเออถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริงนะจะต้องมาปลูกฝังกันทำไม เหตุผลง่ายๆก็คือ เพื่อให้ง่ายต่อการปกครองคนนะเออ ถ้าผู้คน หรือว่าประชาชนเชื่อเรื่อง ผีสางนางไม้หรือเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ซึ่ง ผู้ปกครองจะปกครองได้ง่ายที่สุดอ่าก็คือการปกครองด้วยความกลัวนั่นเอง ความกลัวและความไม่รู้ ยกตัวอย่างง่ายๆครับท่านผู้ฟัง ก็ลองให้ท่านผู้ฟังลองบอกเด็กๆสิครับ ว่า นี่ อย่าไปเล่นตรงนั้นนะลูกนะมันมืดประเดี๋ยวก็จะเกิดอันตรายว่าอย่างนั้นเออ เชื่อเอาไว้เลยครับท่านผู้ฟัง ว่าร้อยละแปดสิบเด็กๆจะไม่กลัวหรอกครับ <laughs> เพราะเผลอวิ่งกันสนุกกันใหญ่เลยนะเออ เพราะว่าเขาคิดว่าผู้ใหญ่น่ะให้ความสนใจแล้วก็คอยดูแลอยู่ <laughs> แทนที่จะกลัวกับไม่กลัวไปกันใหญ่ แต่ถ้าว่าให้ลองบอกว่า อย่าไปเล่นตรงนั้นกันนะมันมืด เดี๋ยวผีจะจับซุกว่าอย่างนั้นเออ เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เอานะอืม เชื่อไหมล่ะครับท่านผู้ฟัง ว่าเด็กๆจะพากันเชื่อฟังแบบไม่ต้องสงสัย <laughs> แล้วก็ไม่ไปใกล้บริเวณนั้นอีกเลย เพราะว่าคนเรานะจะกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเช่นความมืดและก็ความไม่รู้เป็นต้น ไม่ใช่เฉพาะผีนะครับ พวกเทวดาหรือว่าพวกมีบุญบารมีนะ อะไรประมาณเนี้ยเออ สิ่งที่ว่าไม่สามารถที่จะจับต้องหรือว่าวัดค่าได้เอออย่างเช่น พระอ่า อย่าไปว่าท่านนะ ท่านเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวนรกจะกินหัวเอาให้ว่าอย่างนั้น <laughs> นรกเป็นยังไงก็ไม่รู้ แค่ไปตำหนิพระเนี่ย จะโดนนรกกินหัวเออพอเชื่อว่าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์เป็นสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์ มีบุญบารมีว่าอย่างนั้น แล้วก็อีกอย่างนะถ้าเป็นเจ้าเมือง นั่นนะเจ้าเมืองสารขันเชียวนะเออแกจะไปว่าท่านเจ้าเมืองได้ยังไง อืม ระวังนะขี้กลากจะกินกระบาลเอาว่าอย่างนั้น <laughs> เออ ทั้งหมดนี้เป็นปฐมเหตุ ที่ให้เกิดความเชื่องมงายจนมาถึงปัจจุบันนี้ ผีเข้า จัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกับพวกสักยันต์ของขึ้น เข้าทรง จิตสัมผัส ญาณทิพย์ หรือว่าพลายกระซิบต่างๆก็เพราะถือว่า บุคคลเหล่านี้สามารถใช้ตัวเองเป็นสื่อกลางของวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้ แต่ว่าผีเข้านะ จะคล้ายๆจะพวกสักยันต์ของขึ้นมากกว่า เพราะว่าเป็นการผีเข้าหรือว่าของขึ้นโดยที่ไม่ตั้งใจเอออ้างว่าไม่รู้ตัว อันนี้เป็นแค่คำอ้างนะครับเออส่วนจะจริงหรือไม่ ก็เอาไว้ว่ากันทีหลัง ส่วนจำพวกร่างทรงหรือว่าญาณทิพย์พรายกระซิบจิตสัมผัสนั้น ตั้งใจจะหาผลประโยชน์นะครับเออมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นตุเป็นตะกันเลย แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นนะจะบาพูด ไปในทางเดียวกันว่า ไอ้สิ่งที่เขาทำไปนั้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือโลกมนุษย์ต่างหากเออช่วยเหลือคนอื่นเออแต่ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองเลยนะว่าอย่างนั้นเออเออแต่ว่าอีตอนจะกลับนะ อย่าลืมค่าครูนะสามร้อยเก้าสิบเก้านะลูกนา <laughs> เออช่วยเหลือคนอื่นน่ะไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองหรอกว่าอย่างนั้น พวกสักยันต์ของขึ้นกับผีเข้านั้น ส่วนใหญ่ จะเป็นการ ทำเพื่อหวังผลส่วนตัวหรือว่าผลเฉพาะหน้าเท่านั้น ส่วนอาการผีเข้านั้น จะแบ่งออกมาเป็นสามแบบเออสามแบบใหญ่ๆก็คือ แบบที่หนึ่ง ก็คืออาการป่วย คนที่มีอาการป่วยจนทำให้สมองเกิดการทำงานอย่างผิดปกติ รวมไปถึงอาการป่วยทางจิต ถ้าเป็นอาการผีเข้าแบบนี้นะก็จะต้องพาไปพบแพทย์ <laughs> สถานเดียวเลยนะอย่างอื่นไม่ต้องครับ ถ้าไม่ใช่แพทย์ทางแผนปัจจุบันก็จะให้เป็นแพทย์แบบ เออ เขาเรียกว่าเชิงประยุกต์อย่างเช่นหมอปลาเป็นต้นนะ หมอปลาก็รู้นะว่าบางท่านเป็นโรคจิตแต่แกก็ใช้ แนวทางในการรักษา ผสมผสาน ไม่อยากจะหักด้ามพระด้วยเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ไปหักทำไมล่ะมันเจ็บอืม ส่วนผีเข้าแบบที่สอง คืออาการผีเข้าเพื่อต้องการจะหนีความผิด คนจำพวกนี้ จัดว่าเป็นคนที่ชอบโยนความผิดให้คนอื่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากขับรถไปหลงทางนะก็จะอ้างว่า เนี่ยเหมือนมีคนมาเรียกให้ขับรถไปส่งทางนั้นก็เลยขับไป เนี่ยอ้างว่าผีมานะผีเข้าผีเรียกก็เลยหลงทางเอออันนี้เจอหลายคนนะครับท่านผู้ฟัง ไม่ยอมรับว่าตัวเองหลงทางการที่ขับรถไปชนหรือว่ามีอุบัติเหตุก็บอกว่าผีบังตาอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้น ตามเสียงของผีไปว่าอย่างนั้น ประมาณว่า ผีเข้าผีพาขับไปโดนผีสิงเออโทษผีซะงั้น ทั้งๆที่ตัวเองขับไปแท้ๆแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้เคยเห็นเลย ท่านผู้ฟังไม่ใช่เรื่องเล่าธรรมดาเป็นเรื่องจริงที่เคยเห็น มีอยู่คนหนึ่งนะนั่งกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมากระโดดเตะเพื่อนผงเลยครับท่านผู้ฟัง ทุกคนก็จึงพากันห้ามปรามเออจับเอาไว้ เออพอจับได้นะแล้วก็ถามว่าเฮ้ย แกทำอย่างนี้ทำไมวะ แกไปทำเพื่อนทำไมเนี่ย รู้ไหมครับว่าคนที่ เขาก็ทำอย่างนั้นเขาตอบว่าอย่างไง ขนาดผู้ดำเนินรายการก็ยังงงๆเหมือนกันเออเขาตอบว่า เนี่ยไม่รู้สึกตัวเลยทำไปก็ไม่รู้ว่าเออเออ ไม่ได้บอกว่าผีเข้าหรอกครับอ่าไม่ได้บอกตรงๆก็จริง แต่ทุกคนก็เข้าใจได้ว่า นี่คืออาการของผีเข้า อีกทั้งคนที่ถูกกระทำนะ ก็ไม่ได้เจ็บอะไรก็รู้แค่รู้สึกมึนๆละก็นั่งกินเหล้ากันได้ต่อนะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนั่นแหละครับ อีตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเออก็นึกว่าผีเข้าจริงๆจนวันหลังนะมารู้ความจริง ว่าคนที่โดนถีบนั้น ไปพูดถึงหญิงสาวเออ คนที่ว่า อ้างว่าผีเข้านะแอบรักอยู่ ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงสองคนยังเขารู้กันนั่นแหละครับเขารักกันอยู่เออแต่เพื่อนๆดันไม่รู้อืมคนอื่นก็ไม่รู้เขาก็เลยพูดถึง ไอ้คนที่โดนถีบเนี่ยพูดว่า เนี่ย สาวๆคนนั้นนะ เออเขาสวยดีเนี่ยเขาว่าจะจีบอยู่เนี่ยนี่นะเขาพูดแค่นี้เอง ไม่ได้เสียหายอะไรเลย แต่คนที่ว่ามีความโกรธโง่งมงาย ย่อมจะไม่ใช้เหตุผลอยู่แล้ว แทนที่จะบอกว่าเออสาวคนนั้นเพื่อนเป็นแฟนเราเองนะเออไม่ต้องไปจีบหรอกเท่านี้เพื่อนก็ไม่เห็นจะว่าอะไรเพื่อนก็ยอมแล้ว แต่ด้วยความโกรธจึงใช้กำลังเออ ก็คือไม่ได้คิดทบทวนดีเสียก่อนนะโมโหถลุงเข้าไปเลย แต่พอถามแล้วนะว่าทำไปทำไม ก็ตอบไปว่า ทำไปเนี่ยเพราะไม่รู้ตัวเออเหมือนผีเข้า เนี่ย ถ้าบอกความจริงนะ ว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะโกรธเพื่อนเพราะว่า เพื่อนไปพูดถึงสาวๆของตัวเองนะต่อไปเพื่อนก็เลิกคบแน่นอนเออเพราะไม่มีเหตุมีผลก็เลยอ้างว่าผีเข้า <laughs> โทษผีซะงั้นผีงงๆเลยผีไม่รู้เรื่อง ผีเข้าแบบนี้นะครับ แก้ยาก เพราะว่าเกิดจากคนที่โง่ตัดสินใจผิดพลาด แถมยังโยนความผิดให้คนอื่นเสียอีก มีมากครับ ผีบังตาอย่างเงี้ยเออผีดลใจผีดลจิตดลใจให้ไป ไปขโมยของคนอื่นเข้ามาอพอโดนจับได้ก็บอกว่าผีอยากได้เออผีพาไป อย่างนี้ก็มีนะครับ <laughs> เออ ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแบบนี้มีด้วยเหรอแม่ แม่อยากจะบอกว่าที่ผู้ดำเนินรายการได้พูดไปเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ เอาเป็นว่าพูดทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมดเลยกันทีเดียว ส่วน ผีเข้าแบบที่สามก็คือ จำพวกเอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง และพวกที่ชอบเรียกร้องความสนใจ ยกตัวอย่างเช่น พระเดือนชัยเออในคดีน้องชมพู่นะถ้าท่านผู้ฟังติดตามข่าวก็คงจะรู้ แกจะมาทำเป็นว่าผีเข้านะแล้วก็หมุนติวติวติว <laughs> เออ แล้วก็ฟุบลงพรึบเออ ทำให้คนอื่นคิดว่ามีวิญญาณนะมาเข้าสิงตัวเองแล้วก็บอกว่า รู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับผู้ตายนะเออซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรคดีเลยแม้แต่น้อยอืมหนักไปทางที่สร้างความปั่นป่วนเสียหายมากกว่าเออ แล้วก็อีกลูกหนึ่งครับอ้างว่าผีเข้าเป็นพระเหมือนกันนี่แหละ จนต้องไปหาขุนกรอนกวี <laughs> เออขุนกรอนกวีไหนก็ไม่รู้นะลองไปดูในในข่าวกันเอง ทำการไล่ผีเออ โดยการที่ขุนกรอนกวีนะใช้มีดมีดหมอหรือว่าตะบองก็ไม่รู้จี้หัวโล้นเอาไว้เออเพื่อทำการไล่ผี <laughs> คนจำพวกนี้ไม่ใช่พระสงฆ์นะครับท่านผู้ฟัง หากเป็นพระแท้ๆก็ต้องคลำดูศีรษะของตัวเองบ้างว่าประพฤติตัวเหมาะสมกับเป็นสมณเพศหรือไม่ อย่างเดือนชัยนะ เข้าข่ายอวดอุตริมนุสธรรมัง เป็นคนที่โกนหัวโล้น ห่มผ้าเหลืองเพื่อหากินกันเฉยๆเท่านั้นเอง <laughs> ส่วนพระที่ผีเข้าแล้วก็มาหาขุนกรอนกวีนะ เพื่อให้ขุนกรอน เอาตะบองกดที่กลางกระบาลนั่น ไม่รู้ว่าทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือไม่ แต่ถ้าไม่ ก็คือคนที่มีอาการป่วยทางจิต ซึ่ง ไม่มีคุณสมบัติในการเป็นพระสงฆ์อยู่แล้ว แต่ถ้าว่าพระบางรูป ก็ไม่ได้ป่วยมาตั้งแต่ต้นนะครับท่านผู้ฟัง แต่มาป่วยเอาหลังจากการบวช เพราะว่าการนั่งสมาธิไม่ถูกวิธีเออท่านผู้ฟังบางท่าน ได้ฟังอาจจะหัวเราะกรากเลยครับ <laughs> เออไอ้นั่งสมาธิก็ป่วยได้เหรอ ว่าอย่างนั้น ได้สิครับท่านผู้ชม แต่เอาไว้คลิปต่อๆไป เดี๋ยวผู้ดำเนินรายการจะมาเล่าให้ฟัง ว่าการนั่งสมาธิแล้วทำให้ป่วยทางจิตนั้นมีแล้วอันตรายด้วยอ่าอันนี้เอาไว้คลิปต่อไปนะครับ สรุปว่า พระที่ว่าผีเข้าเนี่ยไม่ใช่พระแต่เป็นคนป่วยกับคนที่หาผลประโยชน์ให้ตนเองเท่านั้น และถ้าเป็นชาวบ้านล่ะครับโอ้ยมีเยอะแยะตะแปะไกเลยครับ สังเกตดูนะครับ ตอนที่จะเผาศพในงานศพต่างๆนะงานฌาปนกิจว่าอย่างนั้น ก็จะมีพวกญาติหรือว่าพวกเพื่อนๆของคนที่ตายนั่นแหละโดนผีเข้า นั่นก็เป็นเพราะว่าอยากให้คนอื่นคิดเหมือนตนเองเท่านั้น อย่างเช่น ร้องห่มร้องไห้ แล้วก็ว่าโดนทำร้ายฉันโดนทำร้ายร้องกิ๊บกิ๊บกิ๊บ ว่าอย่างนั้น เออ ก็เพื่ออยากจะให้คนอื่นเข้าใจว่าผู้ตายนั้นโดนทำร้ายหรือว่าโดนฆาตกรรม ไม่ได้เสียชีวิตเองเออ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่งมงายไร้สาระสิ้นดี ท่านผู้ฟังก็ลองคิดดูสิครับ ว่าถ้าวิญญาณเข้าร่างผู้อื่นได้ง่ายๆอย่างนั้น ประเทศของเราคงไม่ต้องมีตำรวจมากมายขนาดนี้หรอกครับ การสืบสวนสอบสวน หาวัตถุพยานต่างๆมันจะง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือเสียอีก ก็ให้ถามวิญญาณของผู้ตายนั้นแหละว่านะ ว่าเหตุเกิดบริเวณไหน ผ่านจุดไหนไปบ้าง ผู้ร้ายใช้อาวุธอะไรเป็นต้น แค่เนี้ย ก็จะช่วยตำรวจได้มากมายมหาศาลเลยทีเดียว จะได้ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดค้นหาอาวุธของกลางและจุดเชื่อมโยงต่างๆสรุปว่าปิดคดีกันง่ายๆเออถ้ามันมีจริงนะนะ ส่วนหญิงสาวบางคนที่โดนผีเข้า ก็แกล้งทำเป็นผีเข้า ก็เพราะว่าอยากได้ผัวก็มีเออเออสมัยก่อนนะผู้หญิงไม่กล้าจะแสดงความคิดเห็น เรื่องที่อยากได้ผัวกันหรอกครับ จึงต้องอาศัยว่าผีเข้า ตัวของผู้ดำเนินรายการเองนะเคยเห็นอยู่สองท่าน เออท่านที่สองนั่นก็คือผู้หญิงที่ชื่อโมเดีย ผู้ดำเนินรายการได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว ชื่อคลิปก็คือ พ่อปู่หาผัวให้ร่างทรงเออท่านผู้ฟังก็ลองไปหาฟังกันนะครับ เดี๋ยวผู้ดำเนินรายการจะปักคลิปเอาไว้ตอนท้ายรายการ ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นครั้งแรก ที่ตัวผู้ดำเนินรายการเคยเห็นคนผีเข้าเลยเออก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาแอบได้เสียกันกับผู้ชายนั่นแหละครับเป็นแฟนกันแต่ยังอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีเนี่ย ผู้ใหญ่ก็เลยจับได้เออจับได้ว่าแอบได้เสียกันว่าอย่างนั้น ทั้งสองฝ่าย ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะก็เลยมาทำการตกลงกันว่าจะเอายังไงดี ด้วยการที่ว่าผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะดึงเกมกันนะครับท่านผู้ฟัง ประมาณว่า ฝ่ายชายก็จะบอกว่าอุ้ยไม่ค่อยมีเงินเลยไม่ค่อยมีเงินมีทอง พ่อแม่ก็จะว่าให้แพงเลยนะสงสารเด็กมันว่าอย่างนั้น <laughs> ส่วนฝ่ายหญิงอ่ะก็รีบสวนกลับขึ้นมาทันทีเลยนะว่า อุ้ยกว่าจะเลี้ยงจนโตนะเออส่งเหล่าส่งเรียนอีกเออก็หวังใจว่าจะพึ่งพามันว่าอย่างนั้น <laughs> เออเออไอ้ฝ่ายหญิงสาวนะ ก็อยู่บ้านตัวเองจะเทก็ได้ยินอยู่นะอุ้ยใจนี่ครับแม่ด้วยความที่ไม่รู้ทันเกมของผู้ใหญ่อืมว่าเขาเล่นเล่ห์เล่นเหลี่ยมกัน ก็คือว่ากลัวว่าพ่อแม่ฝ่ายของตนจะไม่ยอมตกลงอืม ก็เลยทำแกล้งนะเป็นผีเข้าตาเหลือกสั่นงัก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 เลย เออเออสมัยนั้น มีหมอผีประจำหมู่บ้านหรือว่าเป็นหมอผีประจำถิ่น แกชื่อพ่อใหญ่ทบเอออันนี้เป็นนามสมมุตินะครับผมแกดกเชียวพ่อใหญ่ทบเนี่ย ญาติญาติก็เลยพากันไปตามพ่อใหญ่ทบหรือว่าตาทบหมอผีประจำถิ่นมาเออประจำหมู่บ้านนั่นแหละ เพื่อเอามาช่วยทำการไล่ผีให้ว่าอย่างนั้น พอตาทบแกมาถึงแกก็ทำการ เสกน้ำมนต์เลยนะเออปากก็งึมงำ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 อยู่สักพักหนึ่ง แล้วแกก็ใช้มัดตอกแหละจุ่มน้ำมนต์แล้วก็สลัดใส่กับ ตัวหญิงสาวนั้นเออ พร้อมกับบริกรรมคาถาไปด้วยนะโมนะเมนะโมนะเมนะโมนะเมว่างั้น ฝ่ายหญิงสาว เมื่อโดนน้ำมนต์นะครับสาดถึงตัวก็ร้องว้าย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 ว่างั้น เออหลังจากนั้น หมอผีก็ให้จับตัวหญิงสาวเอาไว้ ให้ญาติญาตินั่นแหละ แล้วก็เอาเส้นตอกนะเส้นเดียวมาหักพับเป็นสามทบนะเป็นสามท่อนสามทบและพับไม่ได้ขาดจากกันหรอกแล้วก็เอาหนีบไว้ที่ฟัน แล้วก็เอาทัดไว้ที่หูของคนที่ถูกผีเข้า แล้วแกก็บอกว่า นี่นะ นี่เป็นผีปู่ย่าตายายเออ แกมาบอกว่ามันผิดผี ต้องให้มันทำการบอกผีผูกข้อไม้ข้อมือกันจ้ะว่าอย่างนั้นเออ เออหลังจากนั้น หญิงสาวก็มีอาการสงบขึ้นไม่ไม่ถึงสิบนาทีครับท่านผู้ฟัง อาการก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตัวผู้ดำเนินรายการแอบชำเลืองอยู่นะอือเห็นหญิงสาวแกยิ้มระรื่นเชีย <laughs> ได้สมใจว่าอย่างนั้นเออ ผู้ดำเนินรายการนะต้องยอมรับสภาพเลยครับท่านผู้ฟัง ว่าตอนแรกๆนะก็เชื่อเหมือนกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เคยเห็นคนผีเข้า จนมาถึง ครั้งที่สอง ที่ว่าผีเข้าหญิงชื่อโมเดียนั่นแหละ จึงทำให้รู้ <laughs> ทำให้ตาสว่างอ๋อ ที่แท้แกก็อยากได้ผัวนั่นเองว่าอย่างนั้น <laughs> เออ ส่วนตาทบนะแกคงรู้นะครับว่าหญิงสาวเนี่ยต้องการอะไร <laughs> แกก็คงผ่านงานแบบนี้มาเยอะแยะแล้ว แกก็ทำท่าสิคาถาไปก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการหักหน้าเอออีกอย่างก็เป็นการเสริมสร้างบารมีให้แก่ตัวเอง <laughs> เขาเรียกกันว่าสมประโยชน์กันนั่นแหละครับท่านผู้ฟังเออต่างคนต่างได้หมอผีก็ได้ความศักดิ์สิทธิ์ คนที่ถูกผีเข้าก็ได้ผัวว่าอย่างนั้น <laughs> เออเออเออ ส่วนบางคนที่ถูกผีเข้า ก็เพราะว่าถูกขัดใจ คนอื่นไม่เห็นด้วยกับความคิดของตัวเอง ก็เลยทำว่าถูกผีเข้าก็มีนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่ง โดนขัดใจเออไม่ได้ไปซื้อกับข้าว วันนั้นมีงานบุญจะต้องไปตระเตรียมข้าวปลาอาหารเออซื้อเสบียงซื้อสำหรับกับข้าวที่ตลาดนะ แต่ปรากฏว่า เขาจะไปอีกตลาดหนึ่งเจ้าตัวจะไปอีกตลาดหนึ่งเออไปคนละที่ไม่พอใจนะเออขัดใจ แกก็เลยทำว่าผีเข้ากระโดดน้ำเลยครับ เห็นแต่กระโดดดังปังว่าอย่างนั้นน้ำเนี่ยกระจายจ้ะ เหมือนกับหมีกริซลี่กำลังจะจับปลาแซลมอนยังไงอย่างนั้นเลยครับ <laughs> แม่ที่ตรงนั้นนะก็เป็นบริเวณที่มีน้ำไหลเชี่ยวอยู่พอสมควร ชาวบ้านเขาจะพากันเรียกว่า อ๋อระเริงเขาเรียกบริเวณนั้นเรียกว่าระเริง ดีนะที่ตอนที่แกกระโดดนั้น ไม่ใช่หน้าน้ำและอีกอย่างแกก็ลงไปไม่ลึก แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ก็คือไม่มีใครลงไปช่วยแกเลยครับ <laughs> เออพากันยืนดูเฉยๆแต่สงสัยว่านางจะกลัวก็เลยจึงขึ้นขึ้นมาเองเออจึงขึ้นจากน้ำขึ้นมาเอง แล้วก็บอกกับคนอื่นว่า สิ่งที่เธอกระทำลงไปนั้นทำโดยไม่รู้ตัวว่าอย่างนั้น <laughs> เหมือนว่าผีเข้าเออ คุณไม่รู้ไม่เป็นไรแต่แต่ผมน่ะรู้ <laughs> เออเออผู้ดำเนินรายการคิดในใจนะครับตอนนั้น เพราะว่าผู้ดำเนินรายการก็เจอมาหลายเคสแล้วเออจะไปรออะไรล่ะครับถ้าพูดถึงเรื่องนี้ทีไรนะก็ฮากันเลยเออ ทุกวันนี้ คนที่กระโดดน้ำ ก็ยังได้ฉายาประจำตัวเลยว่า เจเร็ดละเลิง <laughs> เจเร็ดนะจะชื่อเร็ดอืมก็ตั้งนามสกุลให้เป็นนามสกุลระเริงเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังครับ ผีเข้า นั้นแก้ไม่ยากหรอกครับ ให้ท่านผู้ฟังถามตัวผีเลยว่า สมมติว่ามีคนผีเข้านะ ก็ให้ถามเลยว่าเป็นใครมาจากไหนเออแต่ห้ามถามเด็ดขาดนะ ว่าต้องการอะไรอืมอันนั้นเป็นสิ่งที่เขาต้องการเราห้ามถาม สมมุติว่าถ้าผีพระเข้าอ๋อผีพระมาเข้าสิง ก็ให้ท่านผู้ฟัง ลองถามอย่างนี้นะเอ้าถ้าเป็นพระเนี่ยลองสวดมนต์ให้ฟังหน่อยสิสักบทว่าอย่างนั้น เอาบท เอาบทไม่ธรรมดานะครับไม่ใช่อิติปิโสอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันง่ายเกินไป ให้ถามบทกรณีอย่างเงี้ยเออสวดปฏิโมกข์ได้ไหม เอาบทธรรมดาอย่างกรณีก็พอครับ กรณียมัตถกุศเลนะยันตังสันตังบดังอภิสเมนจะอย่างเงี้ยเออเออถ้าไม่ใช่พระนี่ท่องยากนะครับบทนี้อ่า แล้วก็ถามว่าที่วัดน่ะพระอธิการชื่ออะไรเจ้าอาวาสชื่ออะไร ไม่เอาชื่อเล่นนะครับเอาชื่อเต็มๆอย่างเช่น พระเทพวิทยาคมแบบเนี้ย ไม่ใช่พูดชื่อเล่น ว่าหลวงพ่อคูณ <laughs> ไอ้อย่างนี้ใครก็พูดได้ ถ้าเป็นผีพระจริงๆก็ต้องตอบได้นะครับ ว่าเจ้าอาวาสชื่ออะไรอะไรแบบเนี้ยสวดมนต์ก็ได้ แต่ถ้าเป็นผีโบราณล่ะจะถามว่าอย่างไง ให้ท่านผู้ฟังถามเลยนะครับ ว่าท่านเกิดมาจากสมัยไหน เจ้าเมืองชื่ออะไร เออเจ้าเมืองของท่านเป็นลูกของใคร <laughs> เชื่อเลยครับว่าผีเข้าลวงโลกเนี้ย ไปไม่เป็นกันเลยเนี่ยทีเดียว แม่ถ้าใครฉลาดฉลาดสักหน่อยนะก็จะทำเป็นว่าผีออกปุ๊บเลยนะครับผีออกทันที แต่ถ้าหากว่าใครโง่งมงายก็จะออกไปแนวทางข่มขู่ เขาจะพูดว่าระวังตัวเอาไว้นะมาลบหลู่ข้าเออเออเออเดี๋ยวมึงจะจบไม่สวยว่าอย่างนั้นข้าคือพ่อปู่เสือ พ่อปู่เสือว่าอย่างนั้นเออเออก็คือตอบไม่ได้นะตอบไม่ได้ก็ใช้การข่มขู่แทนเออ แล้วถ้ายังดื้อดึง ทำยังไงก็ก็ไม่ฟังอย่างนี้ ให้ท่านผู้ฟังทำแบบนี้ครับ ให้ทำทีว่าให้เรียกคนมาจับตัวไว้เออ ทำท่านะครับไม่ต้องทำจริงให้มาสักสามสี่คนเนี่ยตะโกนเรียกแล้วก็ไอ้พูดว่า เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาช่วยกันเร็วเนี่ย เขาบอกว่านะคนที่ผีเข้านะแก้ไม่ยาก ให้จับไปขังไว้ใต้ถุนเมรุเผาศพนะสักคืนหนึ่งนะพอผู้ใหญ่มาช่วยกันเร็ว จับเอาไปขังไว้ใต้ถุนเมรุเผาศพเนี่ยเดี๋ยวผีก็จะออกว่าอย่างนั้น <laughs> เออเชื่อไหมล่ะครับท่านผู้ฟัง อาการผีเข้าจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวอย่างนั้น <laughs> แต่ถ้าหากใครยอมไปนอนใต้ถุนเมรุเผาศพนะแสดงว่าคนคนนั้นเป็นจิตเวชแล้วอืมให้รีบเอาไปส่งหมอเลยนะให้แกล้งว่าจะจับไปไว้ใต้ถุนเมรุคืนหนึ่งนะ ยิ่งจะเป็นตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ฟัง รับรองว่า ผีที่มาสิงร่างใครอยู่ก็ตามจะเผ่นแนบออกจากร่างแทบไม่ทัน <laughs> สรุปแล้ว ผีเข้าหรือวิญญาณสิงเป็นแค่อาการทางจิต ของคนสามจำพวก จำพวกแรกก็คือคนป่วยอ่าก็พาไปรักษาเสีย จำพวกที่สองก็คือพวกที่ผีเข้าเพื่อหนีความผิด ก็คือตัวเองทำผิดแล้วก็โยนความผิดให้ผีว่าอย่างนั้น และจำพวกที่สามก็คือพวกที่ทำเพื่อให้ได้ผลประโยชน์แก่ตัวเอง อย่างจะให้คนอื่นคิดเหมือนตัวเองอยากได้สิ่งของต่างๆที่ตนอยากได้เอออยากกินของอยากได้ผัวอะไรประมาณนี้ <laughs> สวัสดีครับ